สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติ 3 ฉบับ เมื่อวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2557 ได้มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ 20/2557 ณ ห้องประชุมรัฐสภา โดยมีวาระการประชุมคือการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติในวาระที่ 1 จำนวน 3 ฉบับ ซึ่งที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีมติเห็นชอบรับหลักการร่างพระราชบัญญัติทุกฉบับ โดยได้รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยพศ ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 184 เสียง ไม่เห็นด้วย 2 เสียง งดออกเสียง 4 เสียง โดยตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาจำนวน 17 คน กำหนดแปรยติภายใน 7 วัน ระยะเวลาดำเนินงาน 30 วัน ซึ่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้เน้นเรื่องการจัดตั้งกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งประเทศไทย การแก้ไขหลักเกณฑ์การจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมกีฬาต่างๆ และการจัดทำหลักเกณฑ์การกำกับดูแลสมาคมที่จัดตั้งขึ้น นอกจากนี้ที่ประชุมได้รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติการประมงพศ ที่เน้นการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการประมง ให้สอดคล้องกับความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านการประมงและสภาพสังคมในปัจจุบัน ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 179 เสียง ไม่เห็นด้วย 1 เสียง งดออกเสียง 4 เสียง โดยตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาจำนวน 15 คน กำหนดแปรยติภายใน 7 วัน ระยะเวลาดำเนินงาน 30 วัน และรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่พศ ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 150 เสียง ไม่เห็นด้วย 4 เสียง งดออกเสียง 19 เสียง โดยตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาจำนวน 18 คน กำหนดแปรยติภายใน 15 วัน ระยะเวลาดำเนินงาน 45 วัน โดยร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวได้มุ่งเน้นให้การประกันสังคมเป็นไปตามวัตถุประสงค์และอำนวยประโยชน์แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบประกันสังคมเพิ่มขึ้น